มา มาแล้ว ทองลอนเจ้าเก่าไปเห็นละสาวสำน้อย ของไปนางฟัง ทั้งผู้เฒ่าเจ้าจงมีสุข จะได้มีความสุข เมื่อฟังลำแล้ว มาเห็นแก้วสายแพงเพิ่นกะผู้ที่เคยร่วมลิ้นเป็นเพื่อนปัดว่า เห็นน้องหล่าสาวสาวสุขสันต์คนอยู่ในโลกาที่มาพันพอ มาฟังไว้สิลำไปให้หลายอย่างละทางใดก็ได้ ก็ให้ดังฟัง ถ้ายังบ่ทันสุขสันต์ หันมาฟังละบ่ลำทองลอน หมอลำสติงกะอ่อน ก็ฮ้องสุพรให้ถาวรเย็นนาน ขอบอกแฟนๆ ตาบ้าน หนีจากบ้านมาฟังหมอลำ หนุ่มน้อยสาวเยียนตัวซ้ำ สาวคนงามมาฟังเสียงทองลอน ขอวอนให้แฟนฟังเจ้าเก่า ขอวอนให้แฟนฟังเจ้าเก่า จะมีความสุขเศร้าให้เหงาหอมสนอน ลำไหลฟ้อนแกนอนโดยนายเป็นความหมายสำคัญ เมื่อลำคืนนี้ หลายปีแล้วจึงเห็นละกันเทื่อหนึ่งแสนกะหนึ่งผู้ข้าเห็นแล้วบ่จะเบื่อ อยากไปเรือบ่พางกะยะให้กะสายตาดังสิพางขอเรานิ่ง เชิญมาสิงแฟนฟังเจ้าเก่าทองลอนเฮาบ่ทิ่มสิยืนยิ้มใส่นาง ผู้อยู่ข้างอยู่บ่ได้ไกลก็ฟังเป็นเต็มใจที่เต่าขึ้นมาบ้าน นนนั้นจึงได้มาเห็น ขอให้บ่แสนนะบ่มีวันลืม ความมักฟังเดิกดับเดิน โอ้ยเอ็นเบเกินแล้วก็สะอื้นดวงใจ โอ้ยเอ็นเบเกินแล้วก็สะอื้นดวงใจ ในคืนนี้ก็ต้องสิลำไปอ้อย ในคืนนี้ก็ต้องสิลำไปกล่อมอ้อไปก่อนสักก่อนสิลำเดียวแก้วสาว อย่าสิเฝ้าหีบร้อนไปใส่หยาบกลับมาในนี้ให้จื่อกันเอาไว้ ถ้าเห็นหน้าไปมาทำไมจะได้เบิกแต่แล หันหน้าไปนี่ มาแต่เนี่ยฟังเบิ่งไลก่อน มาสุดนี้ฟังเบิ่งไลก่อนนี่นะเด้อ ทองลอนผู้เก่าเฮาได้มาบ่ ผู้เก่าเฮาได้มาบ่ ขอเสียงตบมือดังๆ ให้แน่พี่น้อง ขอเสียงตบมือให้แน่ ขอขอบใจในเสียงตบมือด้วยพี่น้องเด้อ เอาจักหน่อยพี่น้อง จักหน่อยจะสอง บ่ว่าแต่สองซ้อน ให้ประมาณสี่ซ้อนได้ บ่เป็นหยังพี่น้อง ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หายใสพี่น้อง บ้านดอนนางลอยข่อยบัดนี้ ขอเสียงดังๆ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หน้าเวทีเป็นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะได้ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง ทางดอนนางลอยเฮาเด้อเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจไปทางพระอาจารย์ใหญ่ ทางพระอาจารย์ไพวันข่อยเนาะ เพิ่นก็มาติดตามเบิ่งในผลงานการแสดงของน้องของนุ่งพี่น้องเนาะ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊກັບອອກຕົນຍາດໂຍມເດີ ທາງພະອາຈານໃຫຍ່ເນາະ. ຄິດວ່າປີນີ້ຄົງຊິໄດ້ໄປຮັບໃຊ້ໃນຜົນງານການສະແດງຂອງພີ່ນ້ອງທາງອັດສະພັງເໜືອເຮົາພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງນຳກັນ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ເອົາ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງเฮาได้เบิ่งพี่น้องเนาะ ยืนสับลาบอยู่นี่พี่น้องเนาะ สิบ่ได้ยืมเอาวงอื่นเด้อมาพี่น้องนักแสดงเนาะ อันนี้เป็นวงทีมงานของเสียงพินทองโดยตรงพี่น้องเนาะ นำสดนำทีมโดยอ้ายใหญ่สายพิน สิริวัล มื้อนี้อาจสิคาดว่าที่พี่น้องดอนนางลอยสิได้เบิ่งเพิ่นกันตอนดึกๆ พี่น้องเนาะ ตอนหัวค่ำนี่ ยงน้ำฟ้าน้ำฝนหลายพี่น้อง แต่งตัวบ่ทันเนาะ ทางอ้ายใหญ่เพิ่นก็ได้เนาะ จังใดก็ให้ทั้งบ่าวสมพาน้อยพี่น้องเนาะ มาปากมาเว้ากับพี่กับน้องเฮา มาอวยพรไซทั้งแขกที่มีเกียรติทุกภาคส่วน พี่น้องได้ม่วนได้ซื่น เอา จากนี้ไปสิให้ทั้งบรรดานักแสดงเขาไปเปลี่ยนชุดพี่น้องเนาะ สิเข้าในช่วงสองเนาะ ในรายการคอนเสิร์ต 10 นิ้วขอกราบพี่น้องข่อยผู้ให้กำลังใจ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ สุขภาพเข้มแข็ง เอาไล่เข้าไปบัดนี้ อันนี้นางเอกใหญ่เด้พี่น้องนี่ <laughs> ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องเพิ่นเนาะ โอ้ ไปเดี๋ยวว่าเพิ่นบ่ทันไปไสมาไส เพิ่นเอาก็มาย่างแบบนี้ โอ้ยเนาะ พี่น้องบ้านนางลอยก็พอจื่อได้อยู่บ่บัดนี้เหรอ แต่ก่อนเนี่ยอยู่นำพ่อใหญ่ทองลอนได้พี่น้องเนาะ ปีนี้เพิ่นก็ได้มาอยู่นำกันพี่น้องเนาะ ร่วมสุดร่วมทีมเนาะ ก็ถือว่าทางคณะฟ้าสีทองเฮาเด้อพี่น้องเนาะ ของพ่อใหญ่ทองลอน สิริวัล พี่น้องเฮายังสนอกสนใจเนาะ ยังบ่ทันหยับหายจากไปไสพี่น้องเนาะ ยังคอยมีแต่แก่นแฟนหมอลำ มีฮักนักเพลงคือเก่าเนาะ มีการมีงานสิเป็นบุญลงเฮือนใหม่เนาะ ขึ้นเฮือนเก่า บุญตักบาตรหยาดน้ำผ้าป่ามหาเวท พี่น้องสนใจสิเป็นคณะฟ้าสีทองก็ติดต่อไปได้พี่น้องเนาะ ทางเฟซทางไลน์ของพ่อใหญ่ทองลอนเฮาพี่น้อง ถ้ายังสนอกสนใจเสียงพินทองกับเบอร์โทรศัพท์พี่น้องเนาะ 55730208 ของทาง